ครับ สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่พ่น EM ครับ สูตรคู CM นะครับเนาะ ไป3สัปดาห์ครับ3รอบแล้ว มันนี้ก็ มาพ่นครับรอบที่4ครับ เอารถพ่นคือเอาครับ นี่ครับรถไถพ่นคือเอาแล้วครับ เพื่อความสะดวกสบาย เฮ็ดง่ายๆครับ แต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือหัวพ่นครับใส่เก่าหัวครับ ลงล่างนี่รอบนี้เอา4หัวครับ ลงพื้น4หัว พ่นใส่ลำต้นนี้5หัวครับ เอาตั้งแต่โคนขึ้นไปเลยครับ เน้นให้ลำต้นเปียกครับรอบนี้ ว่า3รอบที่แล้วก็ เน้นลงดินครับหลายกว่า รอบนี้จะเน้นลำต้นครับที่นี่ น้ำหมักคูซีเอ็ม สูตรบำรุงต้นยางครับ รอบที่4ครับผม ครับอัตราส่วนก็ใส่คือเก่าครับ น้ำหมัก10ลิตรต่อ น้ำเปล่า200ลิตรครับ ล่างเติมน้ำครับ ใส่รถไถพ่นนี่แหละครับจะง่าย เฮ็ดให้มันง่ายครับแต่เฮ็ดยากแล้วมันสิบ่จะเฮ็ด ต้องเอาง่ายไปก่อนครับ หัวพ่นเพิ่มขึ้นครับ รอบที่แล้วก็6หัวครับ รอบนี้เป็น9หัวมันก็สิสิ้นเปลืองน้ำแน่นอนครับเนาะ แต่ก่อนใส่6ถังครับ15ไร่ รอบนี้น่าจะประมาณ7ถังครับ7ถังน่าจะแล้ว ถังละ200ลิตร7ถังแล้วอยู่แล้วครับ เดี๋ยวทดลองผลบ้างครับ ทดลองผลบ้างครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าใกล้ๆครับ รับรองเปียกแท้แน่นอนนะ ง่ายสะดวกสบายครับ เฮ็ดง่ายๆครับไม่ได้คนดู แต่มันยากครับมันบ่จะคนนะครับ ครับเดี๋ยวให้เบิ่ง ต้นที่พ่นครับมันเปียกดีวะ ซุ่มดีอยู่ครับ แต่ว่า ใช้ได้อยู่ครับ ก็สิสูงประมาณ3 เมตรนะครับ2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรครับ นี่ครับ หาหัวพ่นครับ เปียกดีครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆกับ มันก็จะพ่นดูตัวครับ ครับนี่รอบ ที่สี่แล้วครับ แล้วพ่นอาทิตย์ต่อไปก็จะค่อย ถ่ายลงอีกครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ